ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ EP นี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการ เจริญเติบโตของหมู นะครับว่า ช่วงไหน ที่มัน เจริญเติบโตได้ดี มีการเจริญเติบโตไวน้ำหนักเพิ่มไว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ ได้เข้าใจนะครับแล้วก็ให้อาหารอย่างถูกวิธี ช่วงไหนที่เขาต้องการโปรตีนมาก โปรตีนน้อยนะครับ ก็เป็นที่ กังขา หรือบางท่านก็มีความสงสัยนะครับ การเลี้ยงหมูทำไมมันโตช้า คือบางท่านในสังเกตหมูตัวเองนะฮะ ขุนยังไงก็ไม่โต โตช้า ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการที่หมูจะโตไวโตช้านั้น มันก็มีวงจรชีวิตของมันอยู่ มันก็มีปัจจัยหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารจัดการหรือว่าด้านการบริโภคอาหาร คุณภาพของอาหาร สายพันธุ์นะครับ ถ้าในเชิงวิชาการแล้วนะครับ หมูช่วงแรกๆนี่ก็จะโตช้าหลังจากหย่านมนะครับ แต่พอ น้ำหนักได้สักประมาณ30 กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ย อัตราการแลกเนื้อ อัตราการเจริญเติบโต ก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณ เมื่อไปถึงจุดหนึ่ง เขาก็จะ drop ลง ก็ประมาณว่าน้ำหนักสักประมาณ30กิโลกรัมขึ้นไปหรือบริโภคอาหารเบอร์2นะครับ ถ้าเป็นอาหารไม่สำเร็จรูปนะฮะ ช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่เจริญเติบโตได้เร็วมาก ดังนั้นใครที่เลี้ยงหมูนะครับ ช่วงนี้ เขาจะกินเก่ง ถ้าหมูไม่ เป็นโรคภัยนะครับ ถ้าไม่มีผลกระทบทางด้าน สุขภาพ ช่วงนี้เราควรให้บ่อยๆให้เยอะๆนะฮะเขาจะกินได้ดี จะมีการเจริญเติบโตได้ไวมาก เป็นช่วงที่หัวเรียวหัวต่อเลย นู่นนะครับไปยัน ถึง100 กิโลกรัม พอถึง100 กิโลกรัมแล้วก็จะเจริญเติบโตช้าแล้วครับ เติบโตช้าแต่กินจุมากขึ้นกว่าเดิม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่า คนเลี้ยงหมูนะจะเลี้ยงให้โตหรือจะเลี้ยงเอา กำไร จะเลี้ยงเอากำไรก็ พิจารณานะครับ ถ้าถึง100 โลแล้วก็กินเปลือง แต่จะ เจริญเติบโตช้าคือเขาจะ drop ลงแล้วนะครับ ก็จะเริ่มไปสะสมไขมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สุขภาพหมูต้องดีด้วยนะฮะ ถ้าหมูเจ็บป่วย มันก็จะโตช้าอยู่เดิม หมูแต่ละสายพันธุ์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นหมูไทยๆหมูบ้านๆเราเนี่ย พอถึง100 กิโลแล้วก็แปกเลยนะแปกเลยนะครับ ยังไงก็เจริญเติบโตช้านะครับ ทำไมเขาถึงนิยมเลี้ยงหมู พันธุ์ต่างประเทศกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกดูร็อก ลัดไว้แลนเลสพวกนี้นะครับที่เขานิยมเอามาขุนกัน เพราะว่าหมูพวกนี้นะฮะ มันจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับอัตราการแลกเนื้อจะ ดีกว่าหมูบ้านเรานะครับ คือบางท่านนะครับเลี้ยงหมูมา ก็ไม่ได้เคยสังเกตหมูตัวเองเลยก็อยากจะเลี้ยงนานๆขุนอย่างเดียวนะครับ แต่หารู้ไหมว่า พอน้ำหนักมันได้ที่แล้ว มันก็หยุด เลี้ยงไปก็เปลืองนะครับ ทำไมเขาถึงจับหมูช่วง3 เดือน4 เดือนนะ4 เดือน4 เดือนครึ่งนะครับหรือว่าหมู150 วัน160 วันหรือ180 วัน อายุนะครับก็ถึงต้องจับ เพราะว่าอัตราการคุ้มทุนมันไม่คุ้มนะครับถ้าเลี้ยงนานไปมันก็ กินเปลืองไปเปล่าๆนี่มันก็เป็นหลักหนึ่งนะครับ ในการเลี้ยงหมูขุนหมู อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะนำไปพินิจพิจารณานะครับเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวหลายปีที่ผมเลี้ยงมานะครับ ก็เฝ้าสังเกตมาอยู่แล้วก็ ศึกษาค้นคว้า ตามหลักสูตรตามทฤษฎีต่างๆ คือจะสังเกต ก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ย ถ้ายังไม่ถึง30กิโลกรัมนะ เดี๋ยวก็จะเป็นนู่นเป็นนี่ออดๆแอดๆนะครับ หลังจาก30กิโลกรัมแล้วเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างนะครับจะแตกไซส์ก็แตกไซส์ช่วงนี้นะฮะ ถ้าตัวไหนสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากๆ ดังนั้นถ้าใครเลี้ยงหมูแล้วไม่สังเกตเนี่ยโอกาสที่จะ ขาดทุนมีเยอะนะฮะ ยิ่ง ราคาหมูในปัจจุบันเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีที่ราคายืนมาได้ขนาดนี้นะครับ ไม่ขึ้นไม่ลง ก็ยังสูสีกันนะครับ ครับ ก็ ขึ้นอยู่กับท่านนะครับว่า จะไป ดำเนินการยังไงกับหมูของท่านนะครับ บางท่านเลี้ยงหมูไม่เคยได้สังเกตเลยว่ามันโตช่วงไหนไม่โตช่วงไหน คือหมูถ้าถึง100กิโลแล้วก็ขายเลยครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเลี้ยงให้ได้120 130หรอกครับ ถึงแม้ว่าโรงชำแหละเขาจะต้องการ แต่เสี่ยงในการขาดทุนนะครับ เพราะว่าถ้าถึง100กิโลแล้วก็เป็นนู่นเป็นนี่เดี๋ยวก็เจ็บนู่นเจ็บนี่นะครับ ทะเลาะกันก็ขาหักบ้างบาดเจ็บบ้าง มีผลกระทบหลายอย่างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันอีกรอบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมิชัยทุกท่าน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ